สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Krucompost นะครับ เพื่อนๆเคยมีปัญหาแบบนี้ไหมครับอพอเวลาเราจะดาวน์โหลดรูปภาพ ดาวน์โหลดไฟล์ หรือดาวน์โหลดอะไรก็แล้วแต่จากอินเทอร์เน็ตนะครับ Google Chrome มันบล็อกไว้นะฮะมันขึ้นว่า fail virus scan fail นะครับไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ทีนี้มาดูกันครับว่าเราจะแก้ไขยังไงนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Regedit นะครับ โดยการกดปุ่ม Windows แล้วก็ตัว R นะครับ พิมพ์ Regedit นะครับ จากนั้นก็จะเข้ามาสู่หน้าของ Registry Editor นะครับ อันดับต่อไปให้เพื่อนๆคลิกที่ Local นะครับ HKey Local Machine นะครับ จากนั้นก็ไปเลือกที่ซอฟต์แวร์นะครับ คลิกด้านข้างของซอฟต์แวร์นะครับ ให้ขยายมันออกมานะครับ จากนั้นก็ไปมองหาคำว่า Microsoft นะครับ ตัว M นะครับ Microsoft เช่นเดียวกันขยายมันออกมานะครับ จากนั้นก็ไปหาที่ Windows นะครับ Windows ตัว W ครับอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่เกือบสุดเลยนะครับWindows นะครับ ขยายขึ้นมาเหมือนกันครับ จากนั้นให้เลือกที่ Current Version นะครับ ขยายมันขึ้นมาครับ จากนั้นให้ไปหาคำว่า Policy นะครับ Policy ตัว P นะครับ ตัว P ตัว P อันนี้เจอแล้วครับตัว P ครับ จากนั้นให้คลิกที่ attachment นะครับ attachment จากนั้นดูฝั่งด้านขวานะครับ ดูฝั่งด้านขวาในส่วนของ scan with antivirus นะครับ ดับเบิลคลิกมันขึ้นมา กิ๊กกิ๊กเปิดมันขึ้นมานะครับ ตอนนี้เนี่ยของเรามันจะเป็นเลข 3 ใช่ไหมครับ ก็เปลี่ยนเลข 3 เป็นเลข 1 นะครับ ก็คือให้มันปิดตัว scan with virus ตัวนี้นะครับ เลข 1 คือให้มันปิดไปนะครับ จากนั้นก็คลิกที่โอเคนะครับ จากนั้นเราสามารถปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยนะครับ เราสามารถปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการปิด Google Chrome แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ค้นหาข้อมูลที่เราต้องการนะครับในนี้ผมต้องการเซฟรูปโดเรมอนนะครับ คลิกขวาครับ Save Image As นะครับ ก็กดเซฟเลยนะครับ ตอบ yes อันนี้แทนที่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ ไปดูที่ดาวน์โหลดนะครับเนี่ยครับนะมันก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่เจอปัญหาเดียวกันนะครับ อย่าลืมกด like กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ